เทคนิคการนวดสไตล์เกาหลีเพื่อให้ได้ปากยิ้มมุมปากยกขึ้นทำให้ใบหน้าของคุณสวยน่ารักดูยิ้มตลอดเวลา เริ่มจากเตรียมกระจก ล้างมือและล้างหน้า ทาโลชั่นหรือโทนเนอร์ที่ใบหน้า ขั้นตอนที่ 1 เอานิ้วบีบมุมปากยกขึ้น 20 วินาทีเพื่อคลายกล้ามเนื้อ ขั้นตอนที่ 2 เอาปลายนิ้วนวดมุมปากยกขึ้นทำ 10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 3 เอานิ้วโป้งดันมุมปากยกขึ้นค้างไว้ทำ 5 ครั้ง ขั้นตอนที่ 4 ใช้ปลายนิ้วนวดที่มุมปากหมุนวนๆขึ้น 10 รอบ ขั้นตอนที่ 5 เอาปลายนิ้วนวดจากมุมปากลากขึ้นไปถึงหูทำ 5 ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ 2 เซตนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีให้ด้วยค่ะ